System
เดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับ Sharp นะครับ2614เครื่อง4นะครับ ขึ้นโค้ด E7-03 นะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ ครับวันนี้ก็มาดู เบื้องต้นนะครับ ชาร์จนะครับ ซอฟต์แวร์หายแล้ว system หายนะครับวันนี้ก็มาจะทำการ ทำ system ฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองทำดูนะครับ นะครับ ลองทำ system ดูนะครับ ฮาร์ดดิสก์ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับโอเคหลังจากที่แจ้งไปนะครับ
ใครที่เจอโค้ดตัวนี้ E7-03 เนี่ย
โอเคลองเปิดดูนะครับ แล้วดูว่า หายไหมนะครับ ขึ้น E7-03 นะครับไปดูใน Service Manual จะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องฮาร์ดดิสก์มีปัญหานะครับ
ปิดฝาครับทำให้ปิดฝา
โอเค ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับเปิดมาเครื่องใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ฮาร์ดดิสก์เสียครับ นะครับ
มีสองโค้ดนะครับตัวนี้
อันนี้มีสองโค้ดใช่ไหมครับ
โค้ดอีกโค้ดหนึ่งโค้ดคือผ้าเวฟไม่มีนะครับ จะขึ้นคำว่า
เสริมโค้ดนะครับ
เสริมโค้ดนะครับ
เครื่องไม่มีผ้าเว็บนะครับจะขึ้น
ไม่มี ผ้าเวฟมันจะขึ้น FK3 นะครับ
FK3 นะครับ
ครับขึ้น FK3 นะครับ
โอเค ก็จะเป็นไม่มีผ้าเว็บ
ไม่มีผ้าเวฟครับ
ไม่มีชุดผ้าเว็บนะครับ
ใช่ครับ
โอเควันนี้ เอาทริคสาระน่ารู้นะครับเครื่องง่ายๆนะครับเครื่องชาร์จนะครับเอามาแจ้งนะครับข้อมูล